สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้หญิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำความรู้จักนะคะกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนายแกละนะคะอยู่ ถนนพัทยาสายสามนะคะร้านนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก็จะมีแบบชามเล็กแล้วก็ชามใหญ่นะคะชามเล็กก็จะเป็นถ้วยเล็กๆนะคะแล้วก็เส้นนิดเดียวนะคะแล้วก็มีลูกชิ้น หนึ่งถึงสอง ลูกค่ะก็ประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าชามใหญ่แบบหญิงกินนี่ชามละห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆเป็นเกาเหลาค่ะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นนะคะที่เป็นลูกชิ้น เขาทำเองนะคะไม้ละสิบบาทค่ะ วันนี้เราก็สั่งมาสิบไม้นะคะแล้วก็ สั่งอาหารมาหลายอย่างอยู่ค่ะเพื่อนๆนะตำถั่วด้วยแล้วก็จะมีแคบหมูนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็มีอาหารตามสั่งนะคะอยู่ถนนเทพประสิทธิ์นะคะเพื่อนๆก็สามารถออกไป เดินทาง จากตัวเมืองพัทยานะคะหรือ จากสุขุมวิทนะคะมาก็ ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆก็สามารถเดินทางแล้วก็สามารถใช้ ระยะเวลาเดินทางได้ไม่ไกลค่ะแถวบริเวณนั้นก็จะมีร้านอาหารหลายอย่างนะคะสำหรับคนที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรต่างๆนะคะก็มีมากมายค่ะเพื่อนๆรวมถึงก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะต่างๆร้านขายทุเรียนนะคะแล้วก็ เลยไปช่วงเย็นๆก็จะเป็นตลาดเทพประสิทธิ์นะคะตลาดเทพประสิทธิ์ตลาด ตลาดควายค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าตลาดการเคหะนั่นนั่นเองนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีตลาดควายนะคะก็จะมีสินค้าขายมากมายนะคะแล้วก็บริเวณถนนเทพประสิทธิ์นี่ก็จะมี ทั้งหมู่บ้านช้างแล้วก็ มี โคลิเซียมมีมี หลายหลายหลายที่ท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็น แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะโชว์อะไรต่างๆก็เยอะแยะนะคะเพื่อนๆแล้วก็ แถวนี้ก็จะเป็นเขต สถานที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็มีที่พักที่อาศัยด้วยนะคะมีโรงแรมมีเกสต์เฮาส์อะไรต่างๆนะมากมายนะคะแล้วก็มีร้านอาหารชั้นนำนะคะก็ มาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะซึ่งตามปกตินะคะจะเป็น เวลาแบบนี้นะคะช่วงวัน วันธรรมดานะคะคนก็จะเยอะอยู่แล้วนะคะแล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็คือคนเต็มเลยนะคะร้านนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะคะเพื่อนๆนะถ้าเกิดเราไม่อยากสั่งบ่อยๆนะคะเพราะคนเยอะก็แนะนำให้สั่งเป็นชามใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆชามห้าสิบบาทค่ะหรือเพื่อนๆจะสั่งเป็นชามเล็กๆทีห้าชามสิบชามอย่างเงี้ยก็ดีนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรอคิวนานนะคะเพื่อนๆก็นำบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูค่ะ เนี่ยค่ะ บริเวณร้านนะคะ ก็ถือว่า กว้างขวางนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สะดวกสบายพอสมควรนะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการมาเที่ยวพักผ่อนนะคะ แล้วก็มาเที่ยวพัทยาแล้วก็หาร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกินนะคะ บริเวณถนนเทพประสิทธิ์นี่ก็ถือว่ามีหลายร้านมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการมาเที่ยวชมนะคะ ก็ ลองมาดูได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จากบริเวณนี้นะคะ ไม่ไกลจากหาดจอมเทียนค่ะเพื่อนๆนะในเขตบริเวณชายหาดจอมเทียนเพื่อนๆก็สามารถเลือกร้านอาหารต่างๆนะคะได้มากมายเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็น ร้านอาหารแล้วก็ค่ะร้านนั่งสบายๆเป็น café นะคะนั่งสบายๆสำหรับพักผ่อนแล้วก็ ทำงานนะคะหรือนั่งคุยกันกับเพื่อนๆชิลๆนะคะก็จะมีให้เลือกมากมายนะคะในเขตบริเวณนี้นะคะก็ มา แนะนำให้เพื่อนๆดูนะคะก็ถือว่าสะดวกสบายพอสมควรค่ะเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวพัทยาก็ลองแวะมาทานดูนะคะก็ คนเยอะค่ะเพื่อนๆคนเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ มาแล้วก็แนะนำให้สั่งสั่งที กะว่าเราอิ่มเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเรารอสั่งเป็นออเดอร์นะคะคือคือนานนะคะเพื่อนๆเพราะว่าคนเยอะวันนี้เราโชคดีนะคะวันนี้คนคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะก็ไม่วุ่นวายซึ่งปกติแล้วก็ จะมากินอย่างเงี้ยก็คือคนเยอะมากๆบนโต๊ะเขาก็จะมีแคบหมูนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆเลือกนะคะแบบใส่ถ้วยแล้วก็เป็นแบบซองแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีให้เพื่อนๆด้วยก็สามารถ บริการตัวเองได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเขาจะมาคิดเงินทีหลังนะคะ หลังจากเราทานอาหารพวกนี้แล้วในบนโต๊ะต่างๆเขาก็จะมีขนมนะคะอย่างเงี้ยขนมนะคะเราก็สั่งขนมมาทานด้วย อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็จะมีขนมต้มนะคะ ขนมต้มเขาก็ทำทุกวันอย่างเงี้ยค่ะอร่อยค่ะก็จะเป็นขนมเทียนนะคะเพื่อนๆนะ อร่อยนะคะแล้วก็ บรรยากาศกว้างขวางมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวนายแกะนะคะเพื่อนๆนะคะคนเยอะค่ะเพื่อนๆนะส่วนมากเขาก็จะมากันเป็นครอบครัวนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงมีโอกาสนะคะที่จะมาลองกินดูนะคะผัดไทยก็อร่อยนะเพื่อนๆแนะนำนะคะแล้วก็เวลาเรามา อ่าถ้าเกิดเป็นน้ำดื่มธรรมดาพร้อมน้ำแข็งแบบนี้เพื่อนๆบริการตัวเองนะคะหรือเราจะสั่งเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะคะมีโค้กมีอะไรให้บริการเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะราคาก็ไม่แพงนะคะอย่างน้ำแข็งถ้าเราไม่สั่งโค้กไม่สั่งน้ำแบบนี้เราก็จะมีน้ำแข็งกับน้ำฟรีนะคะเพื่อนๆวันนี้หญิงสั่งลูกชิ้นนะคะสิบไม้ค่ะเพื่อนๆแบบนี้ไม้ละสิบบาทนะคะ อร่อยนะคะแล้วก็ น้ำจิ้มก็อร่อยดีค่ะเป็นแบบบ้านๆเรานะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็ หญิงสั่งเป็นเกาเหลานะคะชามห้าสิบบาท เพราะว่าไม่อยากสั่งบ่อยๆค่ะเพื่อนๆนะคะอร่อยนะคะ ก็มาทานกับพี่สาวค่ะ นะคะบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ มานั่งพักผ่อนนะคะ ร้านนี้ก็เย็นสบายนะคะ เป็นแกลเลอรี่นะคะ ก็ เป็น เป็น booking นะคะ book gallery นะคะ ก็อยู่แถว หน้าบริเวณ จอมเทียนคอนโด ซอย จอมเทียนคอนโดเจ็ดนะคะ เพื่อนๆก็สะดวกสบายนะคะ ก็ร้านสวยงามนะคะ ก็แอร์เย็นๆนะคะ มานั่งอ่านหนังสือแล้วก็มานั่งทำงานได้นะคะ เพื่อนๆนะ The Book Café หรือ The Gallery ก็ได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ร้านสวยงามมากๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวแล้วก็ดื่มน้ำทานขนมของว่างก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ